อ่าฮัลโหลสวัสดีครับผมอ่าวันนี้เราก็ มาขายของกันดีกว่าวันนี้เราเราจะลองทำไก่อบโอ่งขาย ดูนะฮะผมว่ามันจะขายดียังไง อันนี้เราก็มีการเตรียมน้ำจิ้มไว้เรียบร้อยแล้ว เป็นขวดใหญ่ แล้วก็มีน้ำผึ้ง น้ำผึ้งอันนี้ไว้ทาตอนอบเสร็จแล้ว ตอนอบเสร็จแล้วนะเราก็ ก็อย่างว่าแหละ มีโอ่งเรียบร้อย ที่เพิ่งย่างเสร็จใหม่ๆ สภาพโอ่งมันก็จะเป็นอย่างนี้ <laughs> อร่อยไม่อร่อยต้องมาลองดูกันนะฮะผม มาลองกินกันได้ดู มีแม่ค้าประจำร้านหนึ่งคน ทักทายลูกทักทายหน่อย
สวัสดีค่ะ
ขายไก่อบโอ่ง
ลองมาชิมไก่นะคะ ไก่อบโอ่งใช้สูตรโบราณใช้
อยู่ที่ไหนตั้งอยู่ที่ไหน
ตั้งอยู่ตรงก่อนถึงวัดเสือนะคะ ถ้ามาจากทาง
ไฟแดง
ไฟแดงบ้านไร่ก็จะถึงก่อนวัดเสือ
ไฟแดง บ้านไร่มันไกลไปไฟแดงศรีประจัน
ไฟแดงศรีประจัน
เออบ้านไร่มันไกลไปไฟแดงบ้านไร่นู่นเลยไกลจัด ศรีประจันพอแล้ว
อยู่คนละฝั่งกับวัดเสือก่อนถึงวัดเสือค่ะ
อยู่ ก็วัดเสืออยู่ตรงนี้เองเนี่ย
ถ้า ใช่
ถ้าถ้าเรามองจากตรงร้านไปนะจะเห็นป้ายโรงเรียนวัดเสือตรงอยู่ตรงเนี้ยตรงที่ผมชี้เนี่ย ก็สนใจสนใจมากินกันได้นะครับผมตัวละประมาณสองร้อยบาท ถ้าเกิดใครอยาก อยากเอาไปเลี้ยงหรืออะไรหมายถึงว่าอยากจัดงานเลี้ยงหรือว่าสั่งทีปริมาณเยอะๆก็สามารถ
รับได้
โทรสั่งกันได้นะครับผมโทรสั่งไก่กันได้แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมีบริการอบ มีบริการส่งป่ะ
มีค่ะ บริการส่งด้วยค่ะ
มีบริการส่งด้วยต้องกี่ตัวขึ้นไป
ถ้าเกิดว่าภายในโรงเรียนศรีประจัน ตั้งแต่สองตัวขึ้นไป
อ่าสองตัวขึ้นไป
จะส่งในโรงเรียนศรีประจัน
ส่ง ส่งฟรี
จ้ะ
ส่งฟรีสองตัวขึ้นไป
แต่ถ้าเกิดว่านอกเรียนเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งว่าจะจัดตรงไหน
อ่าต้องดูอีกทีหนึ่ง
ใช่เอาปริมาณเท่าไหร่
แต่อันนี้ผมคิดว่าถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่อยากจะจัดงานเลี้ยง หรือว่าสั่งเป็นกรณีพิเศษงานทำบุญงานอะไรก็เราก็มีบริการ อบโอ่งให้นะครับไก่ให้ตัว ก็สั่งสิบตัวขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยเราเดี๋ยวเราก็จะมีบริการไก่จะสับหรือจะเอาเป็นตัวเราก็ ให้ได้เออเราก็ให้ได้เหมือนกันนะว่าจะเอาเป็นตัวหรือจะเอาเป็นสับก็แล้วแต่แล้วกันนะครับผมว่าลูกค้าต้องการแบบไหนก็สามารถโทรกันได้เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ตรงข้างใต้นะครับผมว่าให้ติดต่อแม่ค้าได้เลยว่า จะเอาไก่กี่ตัวยังไงนะครับผมเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ แล้วก็เราอบ สูตรของเราอบจะใช้เป็นงานะครับผมพริกไทยดำแล้วก็เคลือบด้วยน้ำผึ้งใช่ป่ะ
ใช้ถ่านอบนะคะ ไม่ได้ใช้แก๊สใช้ถ่านอบ
ใช้ถ่านอบอ่ะ ใช้ถ่านอบ
เพราะใช่ เพราะฉะนั้นไก่จะหอมค่ะ แล้วก็ปลอดภัย
ปลอดภัยปลอดภัยจากอะไรมะเร็ง
ไม่ได้ใช้แก๊สไง เพราะฉะนั้นก็จะปลอดปลอดภัยเพราะว่าเป็นถ่านสมัยโบราณ
<laughs> ไม่รู้อะถ้ากินอร่อยมันก็จบแล้ว อันนี้ ถัง อันนี้ไก่ที่เราหมักอยู่นะครับผม หลายตัวอยู่เหมือนกัน อันนี้คือหมักทิ้งไว้ก่อน หมักแช่เย็นไว้ก่อน เตรียมพร้อมที่จะขาย อันนี้เราก็มีขายแบบเป็นน่องก็มีนะ ขาย เราไม่ได้เน้นขายแบบเป็นตัวนะ เราก็ มีเป็นน่องเป็นปีกเป็นอะไรกันนี้ แต่อีกหน่อยถ้าเกิดใครอยากสั่งเป็นพวกกับข้าวก็ได้นะครับ แต่ต้องสั่งล่วงหน้าไว้ก่อน เป็นข้าว อาจจะเป็นข้าวมันไก่อบโอ่งอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าก็เป็นข้าวข้าวไก่ไก่อบอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะมีบริการเป็นข้าวกล่องเหมือนกันนะ ก็สามารถสั่งกันได้เลย ถ้าเกิดใครอยากได้ นี่ก็ถ่ายคู่กระตู้หน่อย โอ้โห มากินกันได้นะครับผม อยู่ริมถนนทำเลดีด้วย อากาศร้อนชิบหาย
เออแค่สบาย
เออ อากาศร้อน มันไม่ได้เป็นแบบเหมือนบ้านเช่า ทีแรกว่าจะเช่าบ้านแต่ เอาเป็นแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน นะ โอเค อ่า ไก่อบโอ่งดอนเจดี มาเดี๋ยวอันนี้เราก็ขายตัวสองร้อย ตอนนี้กำลังติดหน้าร้านอยู่ หอมหวานอร่อยมาก มีใส่น้ำผึ้งด้วย อันนี้ก็เป็นโอ่งนะฮะ แต่ว่าไม่มีไก่โบเบ เพราะว่าเราไม่ย่างเยอะ ย่างเยอะเดี๋ยว ขายไม่หมด เอาทีละหน่อยๆแล้วกัน อันนี้ย่างแล้วห้าตัวนะฮะ อุ๊ยตัวใหญ่อยู่เหมือนกันนะเนี่ย ก็ตามนี้เลยนะครับผม ใครอยากกินอยากซื้อมาได้มาอุดหนุนกันได้ ตอนนี้ ขายอยู่ตรงศรีประจันต์เลยธนาคารธอสหน่อย
สาม
อันนี้หมักไก่แล้วก็หมักในถุงด้วย มีหมักในถุงด้วย อันนี้คือที่เราเอามาอบแล้ว เก็บไว้ก่อน ทำสดทุกวันนะฮะ อันนี้ก็เตรียม
ข้าวเหนียว
นึ่งข้าวเหนียว เดี๋ยวเราจะทำข้าวเหนียว อันนี้น้ำสะอาดนะฮะกะลอนอาจจะดูเปื้อนๆหน่อยๆ
ใช้น้ำสะอาด
แต่น้ำสะอาดจริงนะครับ น้ำจากเครื่องกรองน้ำ เราจะไม่เอาน้ำประปานะ น้ำประปาเราก็ต้องมากรองด้วย
ใช้ข้าวเหนียว ใช้ข้าวเหนียวอย่างดี
ข้าวเหนียว หาซื้อยากจริง วิ่งไปซื้อต้องหลายที่
เหรอ หาซื้อยาก
ไปเตรียมนึ่งข้าวเหนียว มีแก๊สมีอะไรพร้อม อุปกรณ์ อิโต้สับ อันนี้คุมไว้กันแมลงวัน อันนี้แปรงทาไก่ เอาไว้ทาไก่เวลาอบ อันนี้ก็ข้าวเหนียวพร้อมบริการนะครับผม หุงไว้เรียบร้อยแล้ว ข้าวเหนียวขายห่อเท่าไหร่
เนี่ยสิบบาท
ข้าวเหนียวสิบบาท โอเค แต่ตอนนี้หิวข้าวมากเลยกินข้าวหมูแดงก่อนแล้วกัน <laughs> อันนี้เราหั่นครึ่งก่อน แต่เราจะมาลองกินกันดูว่ารสชาติเป็นยังไง กระเด็นเลยว่ะ ติดนิ้ว น้ำ น้ำหมักกระเด็น อันนี้คือครึ่งตัว ครึ่งตัวเท่าไหร่ไหมคะ
เครื่องตัวหนึ่งร้อยค่ะ
หนึ่งร้อยจ้า กลิ้งกลิ้งกลิ้ง จุบจับ จุบจับ มีความเป็นมืออาชีพ โอเค ใส่ โอ้โห น้องชิ้นโตมาก สนใจสั่งซื้อกันได้นะ หิวอ่ะ แค่ดูก็หิวแล้ว หิวได้ เนื้อล้วนๆ สุกยันข้างในกระดูกเลยนะ ไม่มีแบบว่ากระดูกแบบแดงๆนะ ชุ่มมาก อันนี้เราทำแบบสุก อันนี้คือครึ่งตัวกับหนึ่งกล่องพอดี ถ้าตัวหนึ่งก็ใส่สองกล่อง
เนี่ยค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ด น้ำจิ้มรสเด็ด
ไหนน้ำจิ้ม พร้อมน้ำจิ้ม โอเค พร้อมเสิร์ฟนะฮะ
พร้อมเสิร์ฟ
แอบหยิบตังค์แม่ค้าดีกว่า มีตังค์อยู่
แบบนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาท จัดไป อืม น้ำจิ้มไก่ พร้อมปรุง อันนี้ก็ไก่พร้อมกินละ โอ้แบบ ดูงาดูแบบ น่ากินว่ะ ขนาดกูขายเองกูยังรู้สึกอยากกินเองเลยอ่ะ เยี่ยมไปเลย อืม เนื้อขาวโบ๊ะเลยอะ ดูนี้เนื้อฉ่ำมาก โคตรฉ่ำเลยอะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองกินของตัวเองก่อนแล้วกัน ประเดิมขายวันแรก
ที่สองจ้ะ
วันที่สอง อ๋อ วันที่สอง น่าทำอะไร เอาหลอดจุ่มน้ำจิ้ม แล้วก็ดูด
คน คน
เอาหลอดจุ่มน้ำจิ้ม แล้วก็ดูด เนี่ย ใช้หลอดจุ่ม แล้วก็ดูด อ่ะ ปากดูด ดูดดิจวบ
อืม
โอ้ย เยอะไป โอเค ลองมาแล้วน้ำจิ้ม มา ลองกินไก่อบโอ่งกันดู เป็นไง แดดแรงจริงเลย แสบตาเลยอ่ะ อันนี้เริ่มจากปีกก่อน ลองกินแบบนี้นั่นหน่อย อร่อยนะ ชมตัวเองก็ได้ ใช่ป่ะ ลองจิ้มน้ำจิ้ม
อันนี้เริ่มจากเนื้ออก
แล้ว อืมจิ้มก็อร่อย ไม่จิ้มก็อร่อย
รสชาติพอดีไม่เค็ม รสชาติพอได้รสชาติที่อร่อย แล้วก็ไม่เค็ม
ไม่เค็ม
อืม
แสดงว่าปกติชอบกินเค็ม
บางร้านเค็ม
บางร้านเค็ม
บางร้านอะเค็ม
บางร้านเค็ม แต่สูตรของเราทำไม่เค็ม
คือคือกิน ถ้าเราไม่จิ้มน้ำจิ้มอะรสชาติมันดี
พูดง่ายว่าเราใช้น้ำผึ้งไง
แต่ถ้าเราจิ้มน้ำจิ้มเนี่ยใช่
น้ำผึ้งหมัก
<coughs> มันจะหอมน้ำผึ้งใครสนใจกินข้าวข้าวไก่อบก็แวะมานะคะตรงเนี้ยก่อนถึงทับเสืออยู่คนละฝั่งทับเสือ
เรารับทำแบบ เป็นงานเลี้ยงด้วยนะ ถ้า ใครสนใจอยากจ้างอ่ะ ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ เบอร์อะไร บอกเบอร์โทรผมดิ
เบอร์โทรนะคะศูนย์เก้าห้าเก้าห้าสามหนึ่งห้าแปดเจ็ด
ศูนย์เก้าห้าเก้าห้าสามหนึ่งห้าแปดเจ็ดนะครับ สนใจก็ลองโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้ ไม่ซื้อไม่เป็นไร โทรมาคุยกันได้ไม่กัด ไม่ดุ
รับออกรับออกงานค่ะ
รับออกงานนอกสถานที่งานเลี้ยงงานอีเวนต์งานอะไรเลี้ยงคนได้หมดทำบุญ เดี๋ยวเราจะมีบริการปิ้งไก่ สนใจมาลองชิมกินดูกันได้นะฮะ นี่ขนาดหนัง หนังนี่แบบ ยังน่ากินเลย กินโชว์ลูกค้าหน่อย เขาจะได้รู้ว่าเราไม่ได้วางยาไก่ คือถ้าลูกค้ากินติดก็คือติดในความอร่อยนะ ไม่ได้วางยาเสน่ห์นะ ถ้าลูกค้าติด แต่ยาเสน่ห์แล้วลูกค้าติด ติดเพราะว่าเป็นยาเสน่ห์ <laughs>
คุณนะคุณสุด
อืม โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย กินแค่ชิ้นเดียวพอแล้ว คือตอนนี้ไม่อยากกินเดี๋ยวอ้วน กินเยอะอ้วน